หม้อใหญ่สุดนะ เนี่ยใหญ่สุดเลย
ใส่ปลาก็เต็มหม้อเลยใส่ทางไหน
ทำสองหม้อก็ได้แล้วสองหม้อเนี่ย
ข้าวหม้อเดียวไหม
ใช้ทั่วไปก็ใช้อันนี้ได้เอดี้น่าจะเป็น
ข้าวพอไหมหม้อเอดี้ทุก
ข้าวต้องสองหม้อมั้ง
สองหม้อมั้ง
เฮ้ยกินไม่เยอะหรอกเพราะว่าหมูมันเยอะนะ3 โล
ตรงนี้เหรอ
เนี่ยมีในถุงนี่
ไม่ค่อยกินข้าว
ใช่
กินต้มนิดๆหน่อยๆ
เฮ้ยไอ้วางตรงนี้วะ ตายโหงอะ ร้อนนี่ ไอ้นี่ไง
มันตกมันตก
อะไรวะ
มีเพื่อนนี้คนหนึ่งที่นิดโพสต์เข้าไปแล้วที่มันตอบแล้ว ที่ถามเครียดอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย แล้วมันเป็นอย่างนี้นะแบบไอ้นี่มันจะบ้าไหม
แล้วคุณมาเรียกอะไรกับผม
ไม่ยุ่งกับมัน กับผมใครแบบอะไรนะใครไม่อยากคบผมดีดผมบอก มึงอย่าท้ากูนะกูดีดมึงดีดมึงนะ10 ปีแล้วนะ
ไอ้บอกว่า แต่กางเกงขาสั้นน่ะไม่ดีเลยนะยุงกัด
หรือก็ฉีดสเปรย์เอา อาบน้ำ ร้อน
จนท้องเคยอาบ เกิดจริงก็เหงื่อแตกอีก
คะ พอไหม หมู3 โลเนี่ยพอไหม
ดีกินคนเดียวก็หมดรุนแล้ว
แพ้
ดี
จี
ดี
อ๋อ
จีคำหนึ่งก็สองขีดแล้วอ่ะ
กินนี่ไม่ใช่นะ
จีกินไม่รอดอ่ะ
ห้าคำก็หมดแล้วอ่ะลง
ทะเบียนกะ2 วันกินวันเดียวหมด
ไม่เดี๋ยววันนั้นเราก็ขึ้นไปมาม่า
อีกวันหนึ่งไปหาข้างหน้าไง
เฮ้ยเดี๋ยวไปสังขะก็มีตลาดสังขะ
เราไม่เอาอะไร
มันเตี้ยไหมเปล่าไฟมันแรงหรือเปล่า
เรากะขึ้นไปกินมาม่าแล้วก็ลงมาเฉย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาตอมกูเข้าไปเอา
เฮ้ยมีเฉยจะเตะไม่เตะนะ
ๆสวยไหมพี่
ตาย
พี่อุ๋ย
มันเอาจริงนะเนี่ย มันตามจริงนะเนี่ย
เอาอะไร เงาะหรืออะไร
สวยไหม
เงาะหรือสละ
ถูกยัง
เงาะ
ถูกแล้วเนี่ย
นิ้วหอมขนาดไหนคะน้ำผึ้งยังตอมเลย
ถูกแล้วใช่ไหม
อังไฟต้องไปอังไฟแล้ว ไปเตานู้น สลับเตา
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
เจ็บนิ้วอ่ะรู้แล้ว
เอาตามน้องเขาเออ
นิ้วบวมเพราะอะไร
โอ้โห
แงะเงาะนี่เองเงาะกับอะไรนะ ลำไยเมื่อตอน
เอาตามตรงเลยเว้ยตามตรงเลยเว้ย
ดูดิกัดทีตุ่ม
เอาไปอยู่ที่บางแล้วเอา
มา